สมัยเลอะยงมาตะแฮมจินเจ้านี่ฮาว สวัสดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พอดีกำลังจะไปตลาดนาคูนก็เลยมาเจอกับบรรยากาศอยู่นี่งามหลายทุกคน ทางด้านหลังก็จะเป็นบ้านเนินสว่างที่เฮาซี่ให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าตอนไปหาป่าอยู่ทางลุ่มมันบ่เห็นบ้านแบบนี้ อันนี้ตอนเช้านี่บรรยากาศนี่เย็นดีเหมาะกับการกางเต็นท์นะบ่นั่นนะ กางเต็นท์แล้วโอ้แบบตื่นเช้ามาเจอกับหมอกนี่สุดยอดเลย เป็นอีหยังที่แบบดีขนาดนะบ่ให้เว้าเลยแหละ แต่ก็เว้าไปแล้ว <laughs> บ่แบบถ้ามีกาแฟจักหน่อยหนึงนะแล้วเรานั่งแบบสองคนแบบมากางเต็นท์สิ เปิดผ้ากั้งมาแบบโอ้โรแมนติกแบบมีอันจิบกาแฟกาแฟเรือ กาแฟนี่เอออย่างประมาณนี้แหละ แบบโคตรดีเลยนะ ถ้าถ้ามาแล้วก็ขอเขาเจ้าขึ้นไป เขาก็ให้ขึ้นอยู่หรอกเพราะว่าช่วงนี้เข้าเริ่มเหลืองนี่โอ้งามงามวิวดีขนาดเลย อันที่บอนเป็นแปลนก็จะเป็นไร่เดี๋ยวนี้เข้าก็เริ่มเป็นเกลียวละงามงามสุดยอดเลยพูดนะอันนั้นแห่งคักให้อยู่เทิงพูดนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทางด้านในเนาะสิมีวิวของไชยะบุรี เป็นคลองแบบบ่อนนั้นเป็นบ่อนที่แลนด์มาร์คบ่ที่ว่าสูง สูงแล้วก็งาม เดี๋ยวไปกันต่อเลยเนาะทุกคนเนาะเราก็จะใส่น้องทรายคู่ใจเราที่พาเขาไปตลาด คันนี้ทนได้ทุกคนนะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นเฮือกระเจ้ามาหาปลาเฮ้ยบ่แม่นเฮือหาปลาเฮือข้ามน้ำเพราะว่าเห็นเอารถจักรขึ้นอยู่เพราะว่า เพราะว่าอยู่เนินสว่างนี่บ่บ่มีขัวข้ามเนาะ มีแต่ใส่บักกับเรือ เพราะถ้าเป็นอันบักจะอยู่ทางด้านเทิงพู้นจะเป็นบักใหญ่ แต่ในส่วนหลายเพิ่นก็ถ้าเป็นรถจักรก็ใส่เรือเอา แต่
ค่าคิดค่าเท่าไหร่
ราคาสามพันกีบ
สามพันกีบ
แม่น
กีบก็ประมาณ สี่สิบบาทนะพี่น้อง
แต่ว่าความอันตรายก็มีอยู่เนาะทุกคน ที่จริงน่าจะมีเสื้อชูชีพแน่ได้เป็นยูทูบเบอร์ดังๆ ก็มีเงินจีซื้อมาให้ ทุกคนเราได้ยินเสียงสัตว์ป่าฮ้องจิดิดจิดิดอยู่ใน นี่ก็เป็นทางมาแต่ภู นี่มาฮอดแล้วทุกคน แลนด์มาร์คของไชยะบุลี ใครได้กายไปไกลมากับมาแวะเด้อสายท่องเที่ยว มาสัมผัสบรรยากาศอยู่นี่ ประมาณเดือนสิบสองทุกคน เดือนสิบสองนี้ มันหนาวแล้วหมอกมันจะ ลงหลาย แล้วมันจะเป็นทะเลหมอกเลยแหละ เดี๋ยวฮอดเดือนนั้นจะมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ แต่ เดือนนี้มันบ่ทันหมอกลงหลาย มันเป็น หมอกแบบขุ่นๆอยู่นะ มันบ่ทันเป็นหมอกที่ว่าจับโตกันเทื่อ เขาฮ้องหยัง ก็บ่ฮู้ เบิ่งคือควันแต่บ่แม่นควันนะหมอก งามงาม เลิศพี่น้อง โอ้มันหัวล้านเลยมัน ว้าวงามขนาดเลย ถ้าเป็นตอนแลงนะมันจะตกดินนะบ่ทันงามงาม แถวนี้งามเลยทุกคน มาตอนเช้าช่วงฤดู หนาวนี่หมอกแบบลอย งามเลย ทางมาแต่ ไชยะ ยามนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวเนาะเขาก็เกี่ยวข้าวแล้วก็สิปล่อยงัวลง เพื่อให้มันกินหญ้าอ่อนๆ ถ้าปะโดนหลายมันบัดตอกเข้าล่มแล้วมันก็ได้กินหญ้า บ่อ่อน เขาก็เลยปล่อยลงตอนนี้ แล้วมันก็จะขี้ลงใส่นาแล้วก็เป็นฝุ่น ในปีต่อไป ไปทางใดก็ เขียวซุ่มเนาะ แบบบ่แพ้สายตาเลยนะ มีแต่บำรุงสายตาเลยนี่ ดีดีดี วิวงามหลายทุกคน การเดินทางนี่แบบ มีเอียงให้ได้เบิ่ง ถ้าปิดตอนยังน้อยนี่โอ้ไล่งัวไปเลยไปขุดกระปูอยู่หั่นแหละเดี๋ยวจังน้อยเนาะ มันน้ำแห้งจังน้อยเลย บางเทื่ออาจจะมาขุดกระปู ปูจะมันดีเลยทุกคน อันนี้ป่าอหย่างก็
ป่าอีโชค
ป่าอีโซบ อ๋อ คือป่าในเนาะ ทุ่งนาคูนอยู่ไชยะบุรี งามคนพอดีช่วงนี้ ข้าวเริ่มเขียวแล้ว เบื้องนั้นก็จะเป็นนาแซง อันนี้ นาปีเกี่ยวไปละต่อนาแซงอีก เพราะว่ามันมีอันชลประทาน อันนั้นก็เจ้าจะขุดหนูนั่น ไล่หนูพุก เจ้าไล่หนูพุก วิวงามเลยทุกคน วิวดีดีนะ ทุ่งนาสีสีคราม ทุ่งนาสีเหลืองนะ ข้าวของอุยุอายะ ได้มาแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วก็ เอาเฟืองมาปะไว้นี่ เพื่อให้งัวตอน ยามแล้งมันบ่มีหยังกิน แต่ช่วงนี้ หญ้าหลายหลาย ทุ่งนาอยู่นาคูนไชยะบุรี เออกว้างกว้าง ได้ไว้จากตอนคือสิคักอยู่นี่มี นาสิขุดเห็นหนองนี่เป้าสุดยอดเลยเลยนี่ อ้อมรอบด้วยภูเขา ราคาแพง นี่นะ นะทุกคน ทุ่งนา งามหลาย เดี๋ยว เดี๋ยวหาผู้สาวเท่านี้มันจึงสิได้นาจากตอน อ้ายเฮายูทูบเบอร์แห่งงานไทยในลาว มาได้ไกลเลยนี่ ข้ามมันแม่น้ำข้ามภูข้ามผามา เนาะอันนี้ทางก็จิประมาณนี้ จาก ไปตลาดมาแล้ว เลยเห็นเห็นวิวงามๆเลยจะพามาเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย ยามนี้เขาก็เกี่ยวข้าวเบิดแล้วทุกคน งามๆ ทุ่งนาสีทอง เนาะ อันนี้ วิวดีมากเลย วิวดีหลายทุกคน มันมันเป็นนาเขาแต่เรามาขอแอบอ้างถ่ายโอ้นี่ตั๊กแตนบ่ก็หลาย หา เบิ่งทำเลก่อนมื้อหน้าจังกัน มาหาตั๊กแตน ตั๊กแตนทุ่งนาแซ่บเด้อทุกคน นั่นก็จะเป็นเถียงนาแต่ แต่เก่านี่เพิ่นสิเอาอันหญ้าคาแต่เดี๋ยวนี้มีสังกะสีแล้วก็เปลี่ยนสังกะสี เพื่อมันกุ้มดนแน่ เนาะ อันนี้ก็ เกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่ตอหญ้าจงไว้ให้งัวกินคักๆ ปล่อยงัวใส่ท้องเบ่งมือเลยนะ วิวแบบ สามร้อยหกสิบองศา อันนั้นก็จะเป็นเบื้องภูเขา อันนี้ทุ่งนาอยู่ นาหลาเนาะอันนี้ แขวงไชยะบุรี ตรงนั้นก็จะมีภูอ้อมรอบเพื่อน ถือว่าอยู่ไชยะนี่ภูหลายทุกคน หลายอีหลี ธรรมชาตินี่ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ ทุ่งนานี้มันน่าจะมีชลประทาน เพราะเห็นนั่นคลองเหมืองเนี่ย คลองคลองเหมืองนี่อันนี้มันเจ้าเทน เทน ปูนนะ มันเลยน่าจะเป็นชลประทานอยู่ วิวดีหลายทุกคน ทุ่งนาสีทอง แขวงไชยบุรี บ้านนาหลานนะทุกคน งามหลาย วิวงามๆนี่ กับถ้า มากินข้าวนานี่อุ้ยข้าวแบบข้าวหอมๆเลย งามอีหลี หมอกเต็มเลย หมอกตอนแลง เฟืองนี่จะมีข้าวลีบ เอาไปห้อยสวนคักเลย แม่นบ่มีผักขะแยง โอ้ทุกคนนกยางบักหลาย พูดอ่ะ มาหาเฮาแล้ว โอ้งามหลาย
โอ้ย ไอ้นี่หนึ่งนี่
ก่อนกลับไปบ้านนะเนาะพอดีเจอกับบรรยากาศตอนแลงดี มันดีมากเลยนะทุกคนนะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ดูแล้วแบบตื่นตาตื่นใจแล้วนะท่านผู้ชมนะคุณนะโอ้ยงามขนาดทุกคน เป็นแบบหมอก หมอกมันเริ่มแบบ เป็นเขาห้องเป็นฟางๆเนาะ มันบ่ทันเป็นก้อนมันจะลอยโตอยู่นะนะ พร้อมกับตะเวนสีแดงป๊าดเถอะสุดยอดเนี่ยนี่เริ่มงามเลยแห้งค่ำแห้งงามเลย วิวดีขนาดเลยเนี่ยทุกคนอันนี้เป็นจุดชมวิวที่ว่างาม อยู่ทางลุ่มก็จะเป็นเหวเลึกขนาดนั้นไล่ขึ้นมาประมาณห้าสิบเมตรพุ่นแล้วนี่จากจุดพื้นดิน ถ้าเทียบใส่ระดับน้ำทะเลบ่ฮู้ <laughs> แต่ว่าอยู่นี่แนมสุดสายตา ก็ถือว่าเป็นภูที่ว่าแตะฟ้าเลยแหละ งามหลายทุกคน เดี๋ยวมือใดที่มันเป็นหรือว่ามันมีหมอก เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ นี่เหมาะกับการกางเต็นท์ผู้ที่มักการเดินทางกับเหมาะเลยนี่กางเต็นท์มาเป็นหมู่คณะมาเป็นแก๊งนี่ก็แล้วมาเลี้ยงรถอยู่บนนี้ถ่ายเบ้าสุดยอด สุขใดบ่เท่าที่การได้เห็นธรรมชาติงามๆนะทุกคน เมืองไชยบุรี แขวงไชยบุรี อันนี้เป็นกิ่วมังนาว แต่ว่าซ่องหาอยู่ต้นมังนาวบ่ได้กิ่วมังนาว กว้างอีหลีพี่น้อง จุดที่ว่าสามร้อยหกสิบองศาเลย เบื้องนั้นก็จะเป็นภู สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ ท่านผู้เบิ่งผู้ชมและผู้ที่บ่ทันได้ชมได้เบิ่งก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากเห็นคลิปตลอดก็กดกระดิ่งไว้แน่ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ว่าบ่าวมีจะพาทุกคนไป สถานที่แห่งใดหรือว่าบ่อนใดงามๆจะถ่ายมาให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจินจาวนีฮาว และตามท้ายด้วย คือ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 หยังวะสมัยเลยงมาแฮมบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่